พระพุทธเจ้ายกตัวอย่าง นะ กิ่งไม้ ถามสาวกว่าเธอ เคยเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม บอกเห็น เธอรู้สึกเหมือนถูกลากไปกับพื้นและเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึก ก็ถามสาวกง่ายๆนี่แหละว่าเป็นเพราะอะไร สาวกบอกว่าไง โยมจะตอบว่าไงถ้าผู้เจ้าถามอย่างเงี้ย ทำไมไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้น ก็มันกิ่งไม้ใช่ไหมมันไม่ใช่ของเราคำตอบง่ายมากเลย แต่มันเป็นธรรมะชั้นลึก ใช่ไหม ชั้นลึกยังไง การที่โยมไม่รู้สึก เจ็บปวด เพราะรู้ว่ามันคือกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา แต่โยมกำลังเห็นกิ่งไม้เนี่ยตั้งแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป ถูกเผาจนเป็นขี้เถ้าสลายไป ขณะที่ใครกำลังเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป คนที่สังเกตสิ่งนั้น หายไปตามสิ่งนั้นไหม ไม่ตายไปตามสิ่งนั้นไหมไม่ นี่แหละปัญญาโยมจะเกิดแล้วว่า ผู้ที่สังเกตสิ่งที่เกิดดับกับสิ่งที่เกิดดับเนี่ย คนละตัวกัน นี่คือสุดยอดปัญญานะ มันคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะหรือสักกายันตะเรากำลังยึดถือว่าเนี่ยของฉันเลย เห็นมันเกิดดับเรื่อยๆเห็นมันเกิดดับเรื่อยๆโยมจะเข้าถึงสภาพธรรม ที่ไม่เกิดไม่ตาย ที่กำลังเฝ้ามองไอ้เนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ แต่ทีนี้โยมไม่ได้มองแค่กิ่งไม้ไม่ได้มองแค่รูปกาย โยมมองไล่มาถึงเวทนาใช่ไหมเมื่อกี้ให้ดูเวทนาใช่ไหมจากนั้นให้ดูสัญญาความจำได้หมายรู้จากนั้นให้ดูสังขาร จากนั้นให้ดูวิญญาณคือจิตของเรา พอเห็นจิตของเราเกิดดับเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆเอาจิตไม่ใช่ของเรา โยมจะเกิดปัญญาตรงนี้ขึ้นมาเอารวมแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราแล้วเราเป็นอะไรอ่ะ นะ เราก็เป็นผู้ยึดติดไง สัตตานัง เราเป็นผู้ยึดติดแล้วใครมายึดติดไม่รู้ มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ที่บัญญัติออกมาไม่ได้ เพราะธรรมชาตินี้เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มันเป็นความดำรงอยู่ นะ มีทุกคนมีเพราะทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ นะผู้ยึดติด พวกเราทุกคนกำลังยึดขันธ์ห้าแต่เราไม่ใช่ขันธ์ห้า นะ ขันธ์ห้าเนี่ยถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่า สังขตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้แปรเปลี่ยนแตกสลาย นะ ตรงข้ามกับสังขตธรรมคืออะไร อสังขตธรรมหรืออสังขตธาตุ นะ อสังขตธาตุคุณสมบัติตรงข้ามกันเลยพระเจ้าใส่คำว่าณณณเข้าไปข้างหน้าณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมวโยคือเสื่อม นะ อุปาโทอุบัติ อุบัตินั่นเองณอุปาโทณอุบัติ คือไม่เกิดณวโยคือไม่เสื่อมณทิตัสสะอัญญตตังปัญญายติไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือสภาพของสิ่งที่เข้ามา ยึด ขันธ์ทั้งห้า จึงถูกเรียกว่าสัตว์ พระองค์จึงบอกว่าสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ บอกภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่ง อริยสัจทั้งสี่ พวกเราก็เลย แล่นไปท่องเที่ยวไป นี่เป็นอย่างนี้ ในความเป็นผู้ใหม่ของพวกเราที่เป็นส่วนใหญ่ นะ ก็ขอย้อนกลับมา เข้าห้าข้อเดิมก่อนเดี๋ยวจะไปธรรมะที่ไกลลึกนะ แต่เราได้ธรรมะที่ไกลลึกไปแล้ว นะ อันเนี้ยคืออะไรสุตตะ ที่อาตมาอธิบายมาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมว่าสุตตะเนี่ยไม่ได้ยากเกินไป พวกเราพอจะรู้ตามได้ อิทัปปัจจยตาเอ่ยปฏิจจสุบาทเอ่ยมันคือเรื่องตัวเราทั้งหมดเลยนะ การจะหลุดพ้นเอ่ยเนี่ยเห็นสุขทุกข์เกิดดับแค่เนี้ยนะโยมจะถอนอุปทานได้การเห็นโทษของมันเห็นนะ ดังนั้นการมีสุตตะคือคำของตถาคตเนี่ย มันมีประโยชน์ มีประโยชน์นะ เรารวบรวมมาให้แล้วเนี่ย นะ ค่อนข้างจะนะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็จะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณธรรมโสดาบันนะ อานาปานสติอยากปฏิบัติภาวนา อยากจะแก้กรรมพ้นกรรมสิ้นกรรมกับหนังสือแก้กรรมนะ มรรควิธีที่ง่ายใช่ไหม เรื่องง่ายๆฆราวาสชั้นเลิศตามรอยธรรมก้าวย่างอย่างพุทธะ อยากภาวนาอินทรีย์สังวร ปฐมธรรมก็ พื้นฐานนะ อยากสัจชายะสาธยายธรรมที่เราเรียกสวดมนต์ก็ ทำไว้ให้บทที่พระเจ้าสวดด้วยพระองค์เอง นะ ภพภูมิที่พระเจ้าตรัสด้วยพระองค์เอง ว่าภพภูมิเป็นยังไงพญายมพระองค์เรียกว่าอะไร ยมัสสะ นะ ยมัสสะแก่เจ็บตายไหม แก่เจ็บตาย ยมัสสะตายแล้วอยากไปเกิดเป็นอะไร มนุษย์ นะ และอยากเจออะไร อยากเจอผู้เจ้า อยากให้ผู้เจ้าทำอะไร แสดงธรรมให้ท่านฟัง และอยากที่จะอะไรอยากจะรู้ทั่วถึง คำที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว เห็นไหม นี่เป็นความปรารถนาของยมัสสะพญายมนะ เดรัจฉานวิชามีอะไรบ้าง ขวางกั้นความเป็นโสดาบันเราจะได้ไป ละเลิก จะได้ทราบซะว่าอ๋ออันนี้มันคือเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลตามที่พระเจ้าบัญญัตินะ ถ้าเรามีเป็นโสดาบันไม่ได้ขวางกั้นมรรคผลนะ ตรัสไว้ ถึง13พระสูตร และพระสูตรที่4บอกเลยว่า อริยบุคคลเนี่ย ไม่ทำมิจฉาอาชีวะซึ่งมีเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆแล้ว นะ